ครับแม่
มังหำนงไปเอาไปลูก
ครับ เดี๋ยวให้พี่โจเฮียดไปเอาครับแม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพี่น้องมาเมื่อนี้แกงหอยนาบ่แม่เขาห้องหอยหยัง
หอยเชอรี่น้อยได้ลูกอันนี้บ่เออหอยเชอรี่น้อยได้นี่
หอยโข่งบ่ หอยเชอรี่บ่ อ้าวก็เดี๋ยวว่าหอยนาเมื่อกี้เข้าก็ทำแม่นะครับผมมื่อนี้เขากินตาได้อยู่บ่หอยเชอรี่น้อยนี่แม่
อืม ได้หอยน้อยลูก
ถ้าหอยน้อยได้บ่
กินได้มันจะตามมันก็น้อยๆเด้ตำกุ้งอีแม่
ใช่เอาตำกุ้งให้พี่น้องมึงได้ไหม เอาขึ้นสูงๆนะครับเออเพิ่นได้ตำกุ้งมาพร้อมนะครับพี่น้องพี่นะผักกับผักแกม
อืม ตำกุ้ง โหขัวกับมือได้นี่
แม่ไปครัวเมื่อวานนี่ครับไอ้
อืม
หากะแล้วหน้าได้บ่พอสองมือเพิ่นกะไปครัวหอยเลย <laughs> หอยขัวนะครับผม
เออแต่หอยขัวได้ลูกบ่แม่นหอยงมได้
ครับ เป็นหอยขัวเดี๋ยวหอยจุ๊บก็มีหอยขมนะครับหอยขมขัวก็มี
แต่แต่แม่ยังบ่ทันได้แกงลูก
ครับเดี๋ยวผมจะ เอาให้พี่น้องเบิ่งอยู่มาลุยแม่
กินซะลูก
เขาจ้ำน้ำนะนี่หมอ
อืมแกงหอย
แกงหอยเชอรี่น้อยใส่ข้าวเบื่อแล้วก็ใส่หน่อไม้ส้มน้ำครับ อืม
เป็นไง
อืม แซ่บ
มันอ่อนเลยลูกมันแซ่บเลย
คือได้กุ้งบ่มาเนี่ย
โอ้กุ้งตาเพิ่นเอามาให้
อืม อืม บางม่องก็ว่าแจ่วกุ้ง แจ่วกุ้งใส่มะกอก
แซ่บเลย
โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องแต่ว่าอยู่ไกลเนี่ยครับ
มาหามโดยชื่อเถิง
ถึงอยู่ครับ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวนำเดียวเด้อเก่งน้อยกินข้าวกับอีแม่เด้อลูกเด้อ <laughs> หอยน้อยแซ่บเนาะลูกเนาะ อืมผัก
แต่ละพากันคิดฮอดบ้านนะแม่เนาะ
ขึ้นฮอดแล้วนับนับมื้อแล้ว
แห่งจะ แห่งจะถึงปีใหม่
อืม ไผห้องไผห้องอีแม่
หึ
ไผห้องอีแม่แม่ปาบอกว่านำแม่ปาน่ะลูก
ครับแม่
มังหำนงไปเอาไปลูก
ครับ เดี๋ยวให้พี่โจเฮียดไปเอาครับแม่ อืม แซ่บแซ่บครับ
เจียวกุ้งก็แซ่บเนาะลูกเนาะ
แม่นะครับ
กินกินบ่หำ ผัดถามอีแม่ว่า บ่ได้ต่อยอันก้นมันบอกเพราะว่า หอยน้อยเขาบ่ต่อยลูกมันจิ้มออกได้
แม่นบ่ครับ
อืม
เอฟ ซี หากระถามหาแม่วานเนี่ย
แม่นบอกเอ้ยแม่ก็การน้ำตำหน้าเนาะ
บ่าวแดงแม่ไปไหนเพิ่นว่าครับ
อืม ถ้าน้อยๆแนวนี้แม่กินได้อยู่ มันบ่หยาบลูก มันบ่เหนียว บ่าวแดงสิได้เสียเงินอีกแล้ว
หึ
สิได้อุดแข้วอีกแล้วข้างหนึ่ง
ไปมื้อใด
แล้วแต่บังหำ บังหำว่างมื้อใดก็ไป มันย่ำบ่ได้เด้อลูก
แม่ก็สิได้ไปอุดแข้วอีกแล้วครับ บ่ได้ไปอุดจักเทื่อเพิ่นว่า กินข้าวบ่ได้
แล้วนาแล้วเด้บัดนี้
หาก็แล้วเวียกครับเซาเมื่อยก่อนจักมื้อสองมื้อครับ อืมแซ่บแต่ว่ากินยากแหน่ ยากตรงใดบ่ได้ยากดอกก็สิซ่าจิ้มออกแหน่จักหน่อย <laughs>
ซดน้ำมันแกงมันจั่งแซ่บอะค่ะ
คือก้มต่ำแท้
ตำบ่
ก็บ่เป็นหยังดอก <laughs> เพิ่นบ่ถึงแม่บ่ถึงครับ
หอยเหลืองได้บ่คะมัน
ใช่ไหม
อืม หอยเชอรี่เหลือง
หอยเชอรี่สีทอง
<coughs>
เอ้ามันมีอีหลีได้ไหมหอยเชอรี่สีทองอะ
อืมมี
เราเห็นเขาเลี้ยงขายอยู่
อืมแม่ก็ว่าซั่นล่ะ
เขาเอาตาออกเนี่ยเขาเอาออกเฮ็ดหยังแม่หอยเชอรี่นี่แหม มันเมาบ่ครับ
เออ บาง บางหม้องเพิ่นก็เว้าว่ามันเมาลูก แต่บางหม้องเพิ่นก็ว่ากินหลายๆ สะสมหลายๆ มันตาฟาง
อ๋อตาฝ้าฟาง
เออ แต่ แต่ความเป็นจริงอะเพิ่นว่าย้านมันเมาหั้นล่ะ
อืม
อืม แซ่บเนาะลูก กำลังดี
ผักกาดนี่เวลามันแก่คักๆนี่มันหืนอีหลีเนาะแม่เนาะ
อืม
มันสิขึ้นหูดังจี๊ดเลยนะครับ
มันอันนั้นได้กลิ่นมัน ขนาดผักมัน มันพอน้ำเลย พอน้ำพอปุ๋ย บ่หันสังเกตว่ามันหอมเลยเนาะ หอยเชอรี่น้อยนะ มันสิหอม
แม่นครับ
มันสิ มันสิบ่คือหน่วยใหญ่
เนาะ
มันอาจเป็นแบบว่า แม่คิดว่านะ เพราะหอยหน่วยใหญ่เราเอามาจิ้มมาล้าง มันต้องคั้นน้ำเกลือคั้นหยังมันก็เลยเบิดเนาะ ความหอมของมัน บ่หันสังเกตบ่ว่าเรามาใส่ตำซั่วตำหยัง มันบ่หอม อันนี้มันหอมนะ
หอมหอม
อืม
หอมหวาน
เพราะว่าเราล้างแค่เปลือกนอกเด้อันนี้
อื้อหือ
เวลาเราซื้อหอยใหญ่มาหรือเราแม่งมหอยใหญ่มาผั้นล้าง
กิน
คั้นเกลือ
อืม
ตำกุ้งนี่กินบ่คะ บ่เบิดนะ
ตำกุ้งก็แซ่บ <laughs> อืม แจ่วกุ้งบางหม้องมันก็มาบ้านเราว่าตำกุ้งใส่มะกอก แต่บ่อ้วนเนาะแม่เนาะ
หอยน่ะบ่
แม่นครับ
มันส่ำนี้ได้ลูก
แม่นบ่
อืม มันอ้วนสุดแล้วได้นี่ มัน มันหอยแนวนี้ มันส่ำนี้
นึกว่าแบบว่าเต็มเบ้าเต็มเบ้าเนาะ
อืมมันบ่คือหอยขั่วหอยขมนะลูก หอยอั่นจูบนะ
อืม คือได้หลายแท้แม่
อ๋อ มันได้เกือบเต็มกะหยัง เพราะว่ามื้อนี้แม่สิไปขั่วอีกอยู่
ป๊าดโถ ไปกับไผผู้เดียวบ่
ไปผู้เดียว
ยายจ้อยบ่ได้ไปบ่มื้อนี้ครับ
เพิ่นไปรับจ้างตัดอ้อยมัน
มื้อนี้เขาตัดอ้อยบ่
มา ไปรับจ้างตัดอ้อย
อ๋อ
อืม แต่ก้มหลายตาบวมเนาะ บวมจักหน่อย
บวมบ่
ตูบ บ่แม่นบวมดอกตูบน้อยหนึ่ง ก้มของหอยเนี่ยแดดพร้อม
บวมกับตูบมันบ่คือกันบ่ <laughs>
บ่ บวม บวมต้องบวมกว่านี้
ตูบเด้ซะ ตูบมันบ่ส่ำบวมบ่ มัน
บ่
มันบ่แรงปานใดอะบ่
<clears throat>
อืม เดี๋ยวพี่น้องสิว่าคือบ่ว่าบวมน้อยบวมหลายอีกแล้ว <laughs> ตาตูบ
น้อยตูบน้อยบวมอยู่บ่
นะครับผมบ้านผม บ้านบ่าวแดงเพิ่นสิมักเว้าตาตูบตอน
อืมกลม
ตอน ตอนน้อยๆผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าเอ้าตาคือตูบ ตาคือตูบเพิ่นว่าครับ <coughs> อืม
อืม เหลือ ขัวไว้ท่าน้องพร้อม น้าเก้งน้อยมาเด้
ตัวไว้ท่าเก่งน้อยพร้อม แม่ว่าครับ มาปัดอยากกินเบิดเด้อครับพี่น้อง คือใส่บ่าวแดงเฮ็ดงานอยู่พู้น อิหยังที่เป็นกับข้าวบ้านเรานี่คิดยากเบิด
อืม พี่น้องเพิ่นถามหาแม่บ่
แม่นครับ
แม่บ่าวแดงไปไสบ่
บ่าวแดงแม่ไปไหนไม่เห็นแม่ออกคลิปเลยเพิ่นว่า
แม่ก็ไปแต่นาเนาะ
ไปนาแหน่บางเทื่อแม่ผัดเจ็บแข้วแหน่ครับ นี่ล่ะหาก็แล้วเวียกว่าสิพาเพิ่นไปอุดอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหามื้อดีๆมื้อจับเจือก่อนสิพาแม่ไปหาหมออยู่ครับ แม่มันมีน้ำบ่ได้แม่ได้เบ้าหอยนี่แม่
ไผ
นี่ๆ
มีจุกกินมาหั้นก็มันแซ่บได้ มองแม่ลองเบิ่ง
อืม เอาอีกบ่
เพิ่นดังแรงบ่
ก็บ่แรงปานใดดอก ได้อยู่ครับ
อืม กำลังพอดีส่ำนี้
ส่ำนี้ครับบ่
อืม กินกับป่น
ถ้าเราใส่หลายน่ะจั่งสิขึ้นแรงผักสะเดาเนาะ
แม่น แม่บ่ไปร้านค้าซั่น
อืมผักหอมครับ อืม
คือทางกินผักช่วงนี้
ผักหลายเนาะแม่เนาะช่วงนี้
อืม อิ่มแล้วบัดนี้
อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
เอ้า
มาหำเดี๋ยวท่านอิ่มบ่
จั่งกินต่อก็ได้ แม่มันอิ่มแล้วครับ อือหือมีแต่แนวแซ่บๆเนาะเบิ่ง
นั่น อืม
ซดน้ำนัวอีกก่อนครับ
บ่ไปขัวนำบ่มื้อนี้
เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นเนาะเดี๋ยวว่าติครับพี่น้องมันใช้ความอดทนสูงในขั่วหอย นั่งขั่วอยู่ครับว่าจั่งใดบ่มีก็ย้ายไปเรื่อย
อืม นั่งอยู่หั้นแล้วเหยียดแข้งพร้อม
ครับอะขอบบุญขอบคุณนะครับผม พี่น้องทุกคนทุกกำลังใจนะครับผมคลิปนี้ก็พาท่าแม่มานั่งกินข้าวแล้วแม่หากันแล้วเวียกแล้วแล้วนาครับผมแล้วก็เพิ่นก็เจ็บแข้วนำว่าสิพาแม่ไปอุดอยู่ครับ แข้วเพิ่นเป็นโพรงอยู่สองซีกนะครับผมมา ดีใจนะครับผมที่พี่น้องให้กำลังใจนะครับผมคลิปนี้ก็ใกล้จะส่งท้ายปีเก่าแล้วนะครับผมเหลืออีกเดือนหนึ่งนะครับผมเดือนนี้กับเดือนพฤศจิกากะใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับผมก็จะเข้าเดือนธันวากะขอพี่น้องนะครับผมเหตุการณ์เหตุงานกะได้เงินบวกหลายๆนะครับผมให้มานโบนัสหลายๆนะครับผมอ่าปีใหม่กลับบ้านก็ขอให้มีความสุขนะครับผมกลับมาพักผ่อนอยู่เฮือนอยู่ซ่านก็ขอให้ชาร์จแบตชาร์จพลังนะครับผมกลับไปสู่การสู่งานให้เต็มที่นะครับผมมาคลิปนี้แม่สิเว้าหยังอยู่บ่ครับ
บ่ดอกลูก
บ่ลาพี่ลาน้องได้ซะ
อืมเออ
นะครับผมขอให้พี่น้องสุขภาพ
อืมให้ลูกหลานพี่น้องโชคด
ครับโชคดี
ีสุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงครับผมนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับผมแบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชตินะครับพี่น้องโทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับผมผมกับแม่ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ